นักเรียนสงสัยหรือไม่ว่าทำไมเรามองเห็นเหรียญทั้งๆที่เราเอาเหรียญใส่ในถ้วยตอนแรกนะคะเหรียญเนี่ยเหรียญบาทหรือเหรียญอะไรก็ตามนะคะใส่ในถ้วย แล้วเราค่อยๆขยับเลื่อนตำแหน่งให้ตาเรามองไม่เห็นเหรียญโดยที่เราอยู่ตำแหน่งเดิมนะเราไม่ต้องขยับตัวเอง ตาเราก็มองที่ตำแหน่งเดิม เราจะเห็นว่าเออตอนนี้เราไม่เห็นเหรียญแล้ว แต่พอเรารินน้ำลงไป ค่อยๆรินลงไปนะคะแล้วเราก็ผ่าแล้วก็มองผ่านน้ำลงไปในถ้วยเราโดยที่เราอยู่ตำแหน่งเดิม เราก็สามารถมองเห็นเหรียญเนี่ยนะคะปรากฏขึ้นมาทันทีทำไมจึงเป็นเช่นนี้ ก็เพราะว่าเมื่อแสงเคลื่อนที่จากตัวกลางที่มีอัตราเร็วแสงน้อยในที่นี้อัตราเร็วแสงน้อยก็คือจากน้ำใช่ไหมคะ ไปยังตัวกลางที่มีอัตราเร็วแสงมากในที่นี้อัตราเร็วแสงมากก็คืออากาศนั่นเองจะเบนออกจากเส้นแนวฉากนะคะ ทำให้นะคะ มุมหักเหมีค่ามากกว่ามุมตกกระทบ มุมหักเหมีค่ามากกว่ามุมตกกระทบนักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น